มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับเอกณัฐพร้อมพันธ์ลาประชุมครม.เพราะปัญหาคนใต้ที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้มันกระทบใจมากกว่า ลาประชุมครับ เอกณัฐพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าขอปรับภารกิจด่วนไปช่วยน้ำท่วมใต้ บอกว่าตนได้สั่งการให้ใช้พื้นที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบเอ็ดจังหวัดสงขลาเป็นจุดรวบรวมสิ่งของเพื่อระดมลำเลียงไปช่วยพื้นที่ประสบภัยในจังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสงขลาพัทลุง โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอกณัฐพร้อมพันธ์บอกว่าก่อนผมไปประชุมครม.สัญจรได้ประสานให้ลำเลียงข้าวของไปที่ศูนย์ดังกล่าวเพื่อให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครช่วยกันจัดเตรียมและส่งต่อไปยังพื้นที่ประสบภัยในจุดต่างๆสัปดาห์นี้ผมขออนุญาตปรับคิวลาประชุมเลื่อนกิจกรรมลงไปติดตามการช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ในวันพรุ่งนี้ เอกณัฐระบุว่าส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีรอบนี้น่าจะมีการเสนอวาระที่เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนให้ลดการเผาอ้อยซึ่งผมได้ฝากท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ที่กำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรมไว้แล้ว ผมท่านเองก็ขอให้ผมรีบลงไปช่วยพี่น้องภาคใต้ด้วยตัวเองและประสานความช่วยเหลือมาร่วมกันด้วย นี่คือเอกณัฐพร้อมพันธ์ซึ่งไม่ต้องบอกว่ามีญาติโกโหติกาข้างไหนอยู่ภาคใต้แต่นั่นคือประชาชนลงเลยลาประชุมครม.สัญจรฝากเรื่องไว้กับหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นรองนายกว่าพูดเรื่องนี้ในที่ประชุมนะครับหัวหน้าพรรคบอกลงไปเลยท่านเลขาประชาชนเดือดร้อนอยู่และต้องการอะไรให้ประสานขึ้นมาในขณะที่นายกบอกว่าห่วงสิคะภาคใต้คนใต้นะคะไม่รักคนใต้แล้วจะแต่งงานกับคนใต้ได้ยังไงล่ะคะ โอ้ยตายแล้วหาผัวเพิ่มไหมคะ <laughs> ยังเดือดร้อนก็อยู่อีกหลายคนนะคะนายกคะแต่อย่าเพิ่งคว้าเอาณัฐวุฒิใสเกื้อมานะคะเขามีเมียมีลูกแล้วค่ะแม้เขาจะเป็นคนใต้ก็ตามนะฮะ